เลือกคู่ผิดคิดจนตัวตายนะคะ เครียดชิบหายต้องทนอยู่กับมันนะคะคำพูดนี้เป็นคำพูดที่ถูกต้องนะคะ เวลาเลือกคู่ชีวิตเลือกคู่ครองคู่รักเนี่ยต้องเลือกดูให้ วิธีการเลือกคู่รักหรือคู่ครองนะคะ ข้อหนึ่งคือต้องวิเคราะห์ดูนะว่านะคะ ทัศนคติของเขานะคะ เป็นอย่างไรมีเป้าหมายในชีวิตไหมนะคะ ข้อสองคือต้องดูว่าเขามีความสามารถนะคะ และความรู้ระดับไหนนะคะ สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ไหมนะคะ มีการพัฒนาไปเรื่อยๆไหมนะคะ ข้อสามคือต้องดูฐานะของเขานะคะ ว่าสถานะทางการเงินของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ว่าเรารับได้ไหมนะคะ สถานะการเงินแบบนี้นะคะ ข้อที่สี่ก็คือดูนิสัยใจคอเขานะคะ ว่าเป็นอย่างไรเป็นคนเจ้าอารมณ์ขี้โมโหไหมนะคะ เรารับได้ไหมนะคะ ข้อห้าคือถ้าดูให้ลึกดูให้ดีนะคะ ดูนางให้ดูแม่นะคะ ก็ก็สามารถดูได้นะคะ ตรงนี้เพราะว่าเกิดจากการอบรมดูมาจากที่บ้านนะคะ